ที่สรงอภิญญาเล็กก็ดีสรงอภิญญาใหญ่ก็ดีคำว่าอภิญญาเล็กก็ได้กับมโนมยิธิสำหรับพินใหญ,ญ่ก็คืออิญยาที่บำเพ็ญมาจากกสินสิทธิ์อย่างนี้เรื่องการเป้าพระพุทธเจ้าเป็นของธรรมดาของท่านพวกนั้นแต่ว่าท่านนั้นหลายสงสัยคิดว่าจะเป็นไปได้หรือก็ขอได้โปรดให้ปฏิบัติตามท่าน ทำไม่ได้เยี่ยงท่านจะเป็นของไม่แปลกเป็นอันว่าเมื่อขอัานท่านไปเฝ้าองค์สมเด็จรตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วองค์สมเด็จพระบพิตรแกว้วมีพระพุทธดีกาตัดว่าถ้าเธอปรารถนาความเป็นประสูดาบันเธอยุ่งปฏิบัติแบบนี้ขึ้นหนึ่งก่อนฉันอาหารให้พิจารณาเป็นอาหารปเรปีริกูใดยสัญญา ทางนี้ไม่ได้หมายความว่าจะพาะพระอย่างเดียวคระว่ายก็ทําได้เรียนกันมาแล้วสองให้เจรอาสุป,ปสัญยาให้มากเพื่อตัดราคะสามละอัสมิมณนะคือการถือตัวถือตนและตัดสกายะทิฐิเป็นตน้นด้วยอำนาจของวิปัสสนาญาณเพื่อความเป็นประสงนดาบันของเธอ นี่เป็นอนันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเป็นจิ่สุสมณรอุบาสุขอุบาสิกาถ้ามีความปรารถนาอย่างนี้แล้วก็โป,ปรดปฏิบัติเช่นนั้นเพื่อความเป็นประโสดาบันของท่านเมื่อคื่อนที่ว่ามาแล้วอย่างนี้มาขอซ้ำอีกหน,น่ขขอยหนึ่งเพื่อการกระตุ้นเตือน,นใจ ว่าความแต่ว่าความจริงความเป็นประสงน์ดาบันนี้สำหรับผู้ที่เคยปฏิบัติในด้านสาวกภูมิตลอดเวลามาเป็นของไม่ยากแต่นี่ท่านผู้นี้ท่านบำเพ็ญบารมีมาในด้านพุทธภูมิคือปรารถนาเป็นผู้ใจเจ้าทำอะไรทุกอย่างมันก็ยากไปหมดสำหรับต่อตอนนี้ไปก็ขอต่อมาวันนี้ท่านบันทึเป็นว่วาสิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก เวลาเที่ยงเศษเจริญสมณธรรมจำเวลาของท่านนะดูดูมันว่าเวลาของท่านนี่มันไม่ว่างถ้าว่างจากแขกว่างจากงานท่านก็ทำทันทีถ้าเวลามีแขกอยู่ก็พิจารณาอริยสัจจเสมอว่าคนทั้งหลายเหล่านี่มีทุกข์หรือเปล่า<ม>เวลาทำงานก็ตั้งใจจริงเป็นการฝึกสมาธิไปในตัว เป็นการทรงสติสัปสมปชัญญะทรงอารมณ์เป็นสมาธิเวลาทํางานเห็นงานทุกชิ้นเป็นวิปัสนาญาณว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วไม่ช้ามันก็พังนี่ท่านใช้เวลาของท่านทุกเวลาเป็นสมถะและวิปัสนาไปหมดคนที่จะเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระบระมสุคต์เขาทํากันแบบนี้ไม่ใช่สักวธรรมไม่ใช่สัก่าฟัง คุยกันต่อไปท่านบอกว่าเวลาเที่ยงเศษเจริญสมณธรรมหลังอาหารเพลนตอนนี้จิตสบายมากและใช้คำภาวนาวา่าชีนาสวาอนิยตาอารมณ์สมบายแล้วท่านก็เจริญต่อไปต่อไปจนท่านจิตมีความสมบายถึงที่สุด มีอารมว่างจากกิเลสทุกประการเมอารมผ่องใสใจเป็นสุขสุขในที่นี้เราจะพิจารณากันไม่ได้ว่าอะไรมันสุขแค่ไหนเป็นสุขที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นเป็นสุขที่ไม่อยากจะถอนตัวมันทิพย์ของท่านมันยอดเหลือเกินแล้วตั้งก็จะเริญต่อไปจนใจสบาย ต่อไปถึงกับพบองสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาอีกหรือว่าท่านนิปรารนนาผู้ธภูมิเนี่ยเขาที่ไม่ทิ้งพระพทธเจ้าหรือว่าท่านนิปรารนนาสาวกภูมิเหมือนกันถ้าตามจิตถิงขนาดนี้แล้วเขาไม่ทิ้งระพทธเจ้าเกาะพระพุทธเจ้ากันแกเหมือนเกาะชายสังติพบแล้วจึงทูลถามว่าคาถานี้สําหรับวิปัสสนาใช่ไหม ถ้าเมื่อได้แล้วก็มีต่ออีกไหมคำว่าขีวนาสวานิยตาก็แสดงในความเป็นขีนาศกพระขีนาศก็คือพระอรหันต์แล้วจริีๆถามองค์สมเด็จพระสุ์ทรว่าอันนี้เป็นคาถาวิปัสนาญาณใช่ไหมท่านก็ตอบไปใช่แล้วเขาก็ท่านก็ถามต่อไปว่าเมื่อได้ดีแล้วเต็มที่แล้วมีอะไรต่ออีก สมเด็จพระผู้มีพระพาจะเจ้าก็ทรงตรัสว่ามีเมื่อจิตเป็นสุขดีแล้วก็ใช้คำภาวนาว่านิพานนิพานสุขขังถ้าไม่ดีนะเมื่อจิตเป็นสุขมีอารมณ์รักนิพพานว่าจากกิเลสก็พิจารณาว่านิพา,านาสุขขังท่นนะนรรนานวานา่อนา,วา,า,าขขอย่างนั้นที่ผมมาเล่าให้ท่านฟังนี่ผมไม่ได้บังคับให้ท่านปฏิบัติตามนี้นะ เป็นเพียงว่าให้รู้ปฏิบัติของพระองค์หนึง่งซึ่งในสมัยปัจจุบันเื่อนาคใกล้ปัจจุบันนี้เท่านั้นไม่ใช่สมัยพระพุทธเจ้าก็สามารถทําอะไรได้อย่างนั้นเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าเวลานี้พระพุทธเจ้านิพพานแล้วเราไม่มีโอกาสเพราะว่า,าทำพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกันนาจึงอยู่สมบูรณ์ถ้าเราไม่ขี้เกียจที่อย่างเราก็ทําได้หมด เป็นอันว่าเมื่อท่านถามองค์สมเด็จพระบรมสาคตว่าท่านบอกว่าต่อไปก็ภาวนาวนิพันสุขังเมื่อถึงจิตถึงนิพพานแล้วตอนนี้สงสัยสิอย่าลืมว่าด่าน้ปัญญานะเมื่อจิตเคลื่อนเข้าไปสู่นิพพานคืออิยสมานกายเข้าไปถึงนิพพานแล้วให้ทำความรู้สึกว่าจิตนี่งสงบมาก ทำไ่้ทําความรู้สึกที่มาเจนนิคเอาเฉยคือควบครุงกําลังจิตให้ว่างจากสัมถกิเลสทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือเมื่อจิตสงบรากแล้วก็ยกอารมณ์ขึ้นสู่พรนิพพานภาวนาวาน่านิพพานสุขขัง,ย,งยุ่งไหมจิตขึ้นสู่พระนิพพานคือมีอารมณ์ว่างอารมณ์รักพระนิพพาน ชื่นใจในผลิพานมีอารมณ์สุขมีอารมณ์มมสงัดมีความเยียกเย็นตอนนี้ให้ใช้อารมณ์ภาวนาวานิพานและสุขขังถ้าเราเป็นสุข,ขาวิปัสสโกก็ถืออารมณ์เป็นสำคัญสำหรับท่านที่ได้วิชาสามอันดับหนักที่ได้มนโนวิธิก็ต้องนำอธิสมานกายขึ้นไปสู่แดนนิพานเลย ถ้าท่านที่ได้พิญญาสมาบัติก็นำอริสมาในกายขึ้นไปสู่แดนนิพพานเลยอารมณ์เป็นสุขนิพานพานภาวนาวานิพพานนิสคขัง้งสำหรับท่านสุขวาวิปสัสสโกรละวติวิโชตวิโชนี่เห็นพระนิพานนพานก็นิพพานภาวนาวานิพพานนิสคขัง้งจิตเป็นสุขแต่ว่าท่านสำหรับท่านสุขาวิปสัสสโกไม่เห็น จิตเป็นสุขมีรมว่างจากราคะว่างจากโลภะว่างจากโทสะว่างจากโมหะชั่วขณะนั้นให้ใช้คำภาวนาวาันิพานาสุขสังจิตก็ได้จับปณิพาน์เป็นอารมณ์นี่เป็นเรื่องของท่านนะไม่ใช่เรื่องว่าท่านทั้งหลายจะต้องทำเรื่องของท่านผู้บันทึกท่านทั้งหลายจะทำยังไงชอบใจหรือไม่ชอบใจก็เป็นเรื่องของท่านจะมาโทษผมไม่ได้ ต่อไปตามบันทิกของท่านพาดุเพว่าอปิญญาระลาสมาบัติตอนนี้ประเดี๋ยวก็ท่านก็ยุ่งอะไรกันฟังแล้วก็จะยุ่งกันใหญ่ท่านบอกว่าวันนี้วันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกตรงกับวันแรงสิบสี่ค่ำเดืนแปดเข้าเจริญสมณธรรมตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาตรง วันนี้มีอารมณ์ดีเป็นกรณีพิเศษตั้งแต่เริ่มเริ่มจับอารมณ์ปับ๊บอารมณ์ก็ใสสว่างซึ่งไม่เคยมีมาในการก่อนนักสมัยยามทําไปตามลําดับไอทําไปตามลําดับนี่ผมจะพูดให้ฟังว่าการเจริญพระกรรมาฐานนี่โดยมากเมื่อก่อนที่จะทําจุดปลายเขาไม่จจจับในจุดต้นดูที่ว่าจิตอารมณ์ของเรานะ่ะมันไปพล่องอยู่ตรงไหน เือนดับแรกท่านก็จับปนาปานุสติควบกับพุทธานุสติกรรมฐา,านจิตเป็นสุขถึงนิส,งสุทิ้งชานสี่ทิ้งชานสี่วิ่งเข้าไปชานแปดถอยหลังลงมาจับอริยศัจสี่จิตสะอาดผ่องใสถอยลงมาเทวปจาระสมาธิจับเมตตาพมิหารสี่จิตเข้าถึงนิสุดทันที ถอยลงมาถึงอุปจารสมาธิจิตจับอสุปกรรมฐานที่ทั่งมีความรู้สึกเป็นสุขไม่มีความติดพันในภาพในภาพโคตรใดๆถอยลงมาถึงอุปจารสมาธิเข้ามรณานุสติกมฐานเมื่อรมณถึงที่สุดถอยลงมาถึงอุปจารสมาธิจับบารมีสิบประการแล้วถอยลงมาจับปหาเรปิฎกและสัญญา แล้วถอยลงมาตัดเอจมิมานะตามถือตัวถือตนแล้วถอยลงมาจับสก,กายาจิฐิจนกระทั่งเข้าจุดถึงขีนาสวานิยตานี่วิธีทำเขาทำกันแบบนี้คือไล่ตั้งแต่ต้นดูว่าไอ้ต้นที่เราละมาได้แล้วน่ะมันยังเกาะติดติดไหมแต่ต้องใช้เวลามากแต่ละข้อถึงสองนาทีใช้ไม่ได้ จับอารมณ์เขาจุดไหนจิตมันโปรง่งสบายไปหมดไม่มีอารมเกาะอันนั้นใช้ได้หรือว่าเป็นฌานเต็มระดับทันทีใช้ได้แล้วจึงจะจับตัวปลายถ้าตัวต้นยังไม่คล่องยังไม่ผ่องใสเขายังไม่จับตัวปลายต้องไล่เรียงลําดับตามดังนั้นลงมา่านบอกว่าจับตามลําดับมาจนงขึยนถึงขีณาสวานิยตาอารมณ์ปักแน่น แล้วก็เลยแสวงหานิพพานสุขขังต่อไปอารมณ์ปักนั่นก็ไปแาวสูงสุดอารมณ์เป็นสุขจับหานิพพานภาวนาน,นิพพานสุขขังต่อไปท่านบอกว่าแล้วก็ตรวจดูอารมณ์ตอนนี้จิตท่านเป็นทิพนิท่านดูใจของท่านตนเองได้ท่านจะตรวจดูอารมเห็นจิตผ่องใสเหมือนกับแก้วสะอาด แต่ว่ายังมีคลื่นนิดๆแต่นนหน่อยคือมีการไหวตัวกระเพื่อนกระเพื่มยังรู้สึกว่าจิตนี่ยังดีไม่พอยังได้ถอนจากนิพพานสุขขังเอาลมเข้ามาจับทีนาสวาเนียตาใหมา่คราวนี้อารมณ์ปักแน่นมีรมจำใสมากแล้วก็หันเข้าไปจับนิพพานสุขขังจิตทรงตัว ตอนนี้ท่านบอกว่ามีความรู้สึกว่าเวลานี้จิตเป็นอภิญญาพระสมาบัติอภิญญาหมายว่าวรู้ยิ่งจิตมีรมเสดกะท่านพู้ได้ปภิญยาพระคือผลที่ตนได้มาสมาบัติแปลว่าเข้าถึงแล้วเข้าถึงผลที่ตนฝึกอภิญญามาแล้วควบกับวิปัสนาวิปัสนาญาณตรงตัว โอ้เล่นแบบนี้สนุกจะตายลนนี้นะ่ะถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้าเล่นมาอยู่คนเดียวอารมณ์เป็นสุขตามมันทึกันทันว่าเราตั้งใจไว้ว่าจะถอนเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาคือเริ่มตั้งแต่เก้านาฬิกาตรงจะถอนเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาตรงเพื่อกินข้าวเถอะแต่ว่าตอนนี้ฉันจะถอนเกือบไม่ออกดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออกจิตมันปักแน่น มันไม่ยอมคลายสมาธิจิตอารมณ์เป็นสุขก็รู้สึกว่าดีใจมากมเออกําลังใจของเรานี่ดีพอแล้วมีกําลังใหญ่พอจะสู้กับกิเลสได้สามารถจะห้ามหันให้กิเลสทั้งหลายมันสลายตัวไปได้เพราะอย่างนั้นตามที่ตนตรารถนาไว้แห่งการไม่เกิดอีกท่านที่เจรนาว่าไอ้การที่เราจะไม่ต้องเกิดอีกมันใกล้เข้ามาแล้ว จำให้ดีนะระยะนี้ท่านมีความรู้สึกตัวสว่าการที่จะไม่ต้องเกิดอ,อีกมันใกล้เข้ามาแล้วแต่ยังไม่ถึงจุดนั้นมันไกลไกลขณะนั้นเองท่านบอกว่าจิตท่านเป็นทิพย์คบหน้ากิเลสตัณหาแค่กิเลสตัณหาเนี่ยมันยื่นหน้ามาตั้งแต่วันวานนี้ตั้งแต่วันที่ยี่ตั้งวันที่สิบเก้าว,วันนี้ก็คบมันอีก แต่วันมีพบชัดมากเพราะจิตมันใสมากเจ้ากิเลสและตัณหามันสงบนิ่งนอนเฉยนี่แสดงว่ากิเลสมันหลบไปนอนซชมันไม่ฟูขึ้นมาด้วยอำนาจกำลังของฌานแต่ความจริงกิเลสนอนในกิเลสยังไม่หมดถ้าเสริมอะไรมันโผล่หน้ามาเหมือนนั้นนี่เป็นอนุ่าท่านมีความมั่นคงในกำลังฌานมากกว่าวิปัสสนาญาณ พระพุทธเจ้าจึงไม่ทรงรับรองว่าเป็นตระสดาบันนี่ต้องระวังให้ดีนะจิตมันสงมบมันสบายแล้วก็อย่าเพิ่งไปนึกว่าเราเป็นพระอริยเจ้าให้มันถึงจริงๆซะก่อนใช้วิธีตรวจอารมณ์อยู่เสมอจับหาความผิดจับหาความชั่วในอารมณ์ของจิตของตัวแล้วกนบอกว่าจริงบอกให้กิเลสมาเลี่ยงไปบอกเองถอยไป ไม่เจรองเขาเองจะมายุ่งกับฉันฉันไม่ต้องการเฮ้ยท่าไม่รึกว่าฉันนึกว่าโก้มึงจงหลีกไปทำไมอย่างนั้นมึงอย่ามายุ่งกับกูกูไม่พึงต้องการมันอีกมึงเป็นเจ้านายบังคับกูทรมานกูมาหลัยหลายแสนสงกับแล้วหลายแสนสงไขกลับแล้วต่อจากนี้ไปมึงกับกูไม่มีทางแล้วที่จะมาบังคับกูได้ เป็นอันว่ากูจะต้องหลีกไปและทำลายมึงให้พี่นาดไปเพื่อการเข้าพนันานของกูนี่ก็ใช่กันอย่างนี้ใช่กันแบบพูดกับศัตรูที่เป็นตัวสำคัญท่านเรื่อบันทึกต่อไปว่าเราจะเข้า,าพิญญาสมะสาะระสมาบัติอย่างนี้ทุกวันและทุกคืน จะไม่ยอมให้จิตดวงนี้คลาดจากอวิญญาภะสมบัติเพื่อประโยชน์ของมหาชนทั่วไปตามที่พระพุทธเจ้าทรงสัง่งจำให้ดีนะนี่เรื่องเล่าให้ฟังถ้าชอบใจก็ไปปฏิบัติได้ไม่ชอบใจก็แล้วไปนี่ไม่ได้ว่าอะไรใครทำไปตามอธิยาสายของตัวนรดีชอบใจตอนไหนทำตอนนั้นนี่เป็นเรื่องเล่าให้ฟังแต่ละบุคคล นี้ท่านบันทึกต่อไปว่าวันที่21ยกรกฎาคม2,506วันนี้เวลา1ิบเก้านาฬิกานอนฟังเทศทางวิทยุจิตยังเข้าถึงฌานที่สุดของฌานที่ถึงได้ท่านย,อยอ่อๆไปเองก็ตอนท่านบอกว่าตอนเช้า ฝ่ายวิปัสสนาญาณได้ผลดีมากเป็นนั้นว่าคืนนั้นท่านทำเกือบทั้งคืน <c oughs> <c oughs> เมื่อเข้าจิตฟังวิทยุพระเทศเนี่ยฟังเทศจากวิทยุแต่ว่าแทนที่ท่านจะไปสนใจกับคำว่าคำเทศท่านก็กลับไปสนใจกับฌานสมาบัติของท่านมันก็เปลี่นไปถึงใกล้รุง พอใกล้รุ่งรู้สึกตัวชานถอยลงมาเวยจับวิปัสสนาญาณเพราะกำลังสมาะามันมีผลมากวิปัสสนาญาณมันก็มีผลมาหาศาลท่านบอกว่าวันนี้ได้พบหญิงโอ้โหตอนเช้าคนณผู้หญิงสาวสาวมากันบานเลยแต่งตัวกันสวยๆเยอะแยะหมดแต่ว่าพอเธอก้าวขึ้นบริเวณสถานที่อยู่ ใจมันก็แยกเธอทั้งหมดออกเป็นธาตุสี่พอเห็นหน้าปับ๊บใจมันก็จับเห็นเธอเป็นธาตุสี่ไปแล้วจากธาตุสี่แยกออกไปการสามทิ่สองจากการสามสิสองเป็นอาสัยปปสัญญาเห็นเหมือนกับผีเน่าในป่าจะรักทออําเครืองย่อยได้ <c oughs> เป็นอันวาการอารมณ์รักเท่าสาวมันก็เลยไม่มี ถ้าเราษาพวกนี้จะตั้งใจจะมาขายแล้วก็เจงไม่มีใครซื้อแน่ดวงตาแกก็ไม่ซื้อนี่ท่านพูดทนไว้อย่างนี้ก็ว่าตามท่านไปเพื่อเป็นการสนดับขรรดาท่านหลายฟังไว้ก็มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็เลิกฟังเสกใดจะเริ่มมีปรสนาไปหมดเรื่องท่านบันทึกต่อไปว่าวันที่2กรกฎาคม2 5 6ก เวลาเช้าเข้าพิญญาพระสมาบัติท่านบอกแล้วนี่ท่านบอกาท่านไม่เลิกแน่ไอ้เรื่องพิญญาพราสมาบัติไม่ยอมถอนตัวเด็กขาดว่ามันทั้งกลางวันและกลางคืนท่านบอกขนาดนี้ได้ผลดีมากอารมณ์แห่งพระนิพพานกำลังอะไรล่ะให้ <c oughs> พวกเขียนมาํำลักเข้าไปให้กำลังต่อต้านอารมณ์กระแสกิเลส จิตรักพระนิพพานกิเลสมางอย่างมันพุ่งเข้ามาก็เป็นการเตือนว่านี่อย่าเพิ่งไปเลยเพื่อนเอ๋อยเขาสาวาสวยๆรวยๆมีเยอะแหมหน้าตาก,กระถุ๋มกระจิมยู่เนื้อน,นุ่มนิ่มมันน่ารักอย่าเพิ่งไปนิพพานอย่าไปเลยเพื่อนมีเมียก่อนดีกว่า ไอ้กิเลสบางตัวบอกว่านี่เพื่อนน้อจะไปทำใหม่เลยทรัพย์สินของเรามีเยอะแยะไปโห่มัใหญ่ตโตมโหฬารเจ้าสักกี่ร้อยล้านก็ได้ถ้าว่าทําอย่างนี้แล้วไอ้นีกิเลสตัวปรีก็บอกนี่นี่นี่รู้ไหมไอ้เจ้าเม่งคณะนี้มันไปกัดตัวไปศัตรูกับเจ้า ทำลายมาันใชก่อนที่จะรีบไปนิพพานทําไมเรื่องนิพพานเป็นเรื่องเล็กๆของเด็กๆไปมาหลายคนได้นี่กิเลสมันสอนแต่ถ้าว่าอารมณ์ปรารถนานิพพานก็ตัดมันไปบอกเธอเลี่ยงไปซะไปเซพนอย่ามายุ่งเจ้าตัวร้ายเราเกลียดเจ้าเรามีความรู้สึกว่าเจ้านี่คล้ายๆกับว่าศพเน่าที่เราไม่พึงต้องการ เมื่อเจ้ากิเลสมันว่างไปจากปาบปาจากไปอารมณ์พอดภพัยก็แจ่มใส <c oughs> ทำไปจนทั้งมีความรู้สึกสบายถอนอารมณ์มานิดหน่อยเข้ามาตั้งอยู่ในปฐมฌานเวลานั้นเจ้ายงตัวสำคัญมันย่องมาตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ <c oughs> รู้สึกขันขันอเอามือไปลูบเข้าเจ้ายูงมันตายไปหนึ่งตัวนึกเสียใจเอ๊ะ วันนี้มันเรามันเลวล萨นี่ทําไมนี่ทำไมไปทําให้โยงมันตายแต่ความจริงเจตนาไม่มีเขาใจเสียมันนั่งคิดในใจว่านี่พระโสดาบันเนี่ยเขาไม่ทํากันอย่างนี้นะพระคุณนะพระโสดาบันเขาไม่ยุง่งไม้แต่ยุ่งกับมดไอ้นี่เจ้าไปฆ่ายุงตายจะเป็นพระโสดาบันเขาได้ยังไง มาตัดสินกำลังใจว่านี่เรามันเลวมากเกินแล้วนี่อเอาแก้ตัวกันใหม่วันนี้ไม่เลิกมันละล่อมาให้ตายไปทั้งวันถ้าว่าไม่มีใครมารบกวนว่างแขกไม่ได้แนะว่าดะเวลามีแขกมาถ้าก็จับอริยสัตว์ในทุกอ,อริยสัตว์มาสุปประสัญญามัางถึงจับอนิจังทุกหน้าตาว่า,ากันเรื่อยไปไม่ให้มันติดท่าน,นเล่าให้ฟังต่อไปว่านี่บันทึกของท่านนาะไม่ใช่นางเรา ท่านบอกว่าจับอภิญญาพระสมาบัติต่อไปปั๊บเดียวอ,รอารมใจเป็นศขดิ่งทิ้งจุดจบก็ได,ด้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าถ้าขยันและสนใจอย่างนี้ภายในราษาน,นี้จะได้ เป็นผู้ไม่เสื่อมลงหมายถึงว่าจะมีะจะได้อริยผลจะไม่ดีท่านบอกว่านี่ถ้าขายันอย่างนี้นะภายในวรรสานี้จะเป็นผู้จะไม่มีทางเสื่อมลงคําว่าไม่เสื่อมลงนี่ต้องหมายความมาตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปถ้านมาทึกว่ามันน่าแปลกใจที่เรายิ่งจะหน,นี ให้มันไกลไอ้เจ้าเท่าสาวมันก็มากันมากเท่าทุกทีท่านบันทึกบอกโอ้นี่มันมันชอบรักเราเนี่แปลกจริงๆฮะท่านเขียนไว้อย่างนั้นนะนี่เราอายุสี่สิบเจ็ดปีแกจะตายหงแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยไอ้เจ้าเด็กเด็กเท่าสาวอายุสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบสิบสนั่นมาปองรักคนแก่นี่มันจะหวังอะไรของมันนะมันแปลกจริงๆ คนเลยำนมนมทุมเทไปไม่รักดันมารักคนแก่แต่ความจริงไอ้การรักแบบนี้เขาไม่รักจริงนะกิเลสมันกิเลสมันสอนมาถ้าว่าท่านนลายปฏิบัติแล้วก็ถ้าเข้าเร้งเขียนนี้จําไม่ได้นะว่าคนที่มาสแสดงความรักมาขออยา,อยากจะรักอยากจะแต่งการด้วยนะอย่าไปเชื่อเพราะนั่นมันเป็นอารมณ์ของกิเลสที่มันเข้ามาผูกพัน หมายความว่ามันเสี่ยมสอนคนนั้นใจเขาไม่มาในความจริงใจกิเลสมันดันมาชั่วคราวท่านบันทึกว่าไอ้เจ้าเด็กนี่มีความรู้มหกบ้างไอชีวะท่านสูงมั่งได้ปริญามั่งมันน่าจะหาหนุ่มๆเป็นผัวน่ะดันเสือกมารักพระแก่จะมีหวังไอินูไม่มีทางเองมันเป็นกิเลสสมารนอีนูย้ยเองอดเถอะ ฉันขอลาแล้วคิดว่าความเกิดไม่พึงปรารถนาทําไมฉันนีงต้องการไปแต่งงานกับเธออีกแต่งหรือไม่แต่งบรรดาท่านหลายดูเวลามันหมดไปแล้วยังก็ไม่ต้องแต่งกันทีทนไม่แต่งกันแน่เป็นอันว่าบรรดาท่านหลายได้สดับเรื่องนี้แล้วก็ถือว่าฟังไว้เป็นเนตินเป็นแบบแผนเท่านั้นช่วนการปฏิบัติของทุกท่านให้เป็นไปตามอธิยาสัสที่แทงนคร่องแล้ว ท่านพอใจอย่างไรปฏิบัติอย่างนั้นอรบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลามองไปเลยครึ่งนาทีต่อที่นี้ไปขอสนงหลายยงตั้งใจรวบรวมกําลังใจถ้าท่านเป็นผู้ใหม่ก็ใช้อนาปานุสติกรมฐานคือกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุธเวลาใ,ใจออกในกวัาโทขนาดใดที่อารมณ์จิตยังมีความเขาคิดอยู่อย่างนี้ mm hmm. ก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้มีสมาธิหรือมีฌานสําหรับท่านหลายที่มีอาการคล่องแล้วจากนั้นค่อยปฏิบัติตามอัิยาสัยในอุปยาบทสี่จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ตามอัิยาสัยจึงกว่าท่านเห็นว่าเวลานั่งสมควรสําหรับท่านสวัสดี